มาทุกคนเดี๋ยวมาลอง test ครับหลังจากเปลี่ยนคอยไป2ตัวเนาะ คอยจุดระเบิดเดี๋ยวลองเชนดูเชน ไม่ได้นะครับเนี่ยไฟเครื่องยนต์กระพริบแล้วครับ เชนแล้วไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย วิ่งไม่ออกเลยครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่คอยครับ อย่างนี้ เดี๋ยวเรากลับไปจับคอมดูครับว่า ยังโชว์อยู่สูบเดิมอยู่ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวไปจับคอมดูครับ แต่ถ้าโชว์ขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้แน่นอนครับ ก็มีสิทธิ์เป็นกล่องเครื่องได้สูงมากนะครับถ้าอาการนี้นะเนี่ยไฟเครื่องยนต์โชว์ขึ้นมาแล้ว นะครับสั่นโยกเลยครับ สั่นทั้งคันนะครับเนี่ย ดู โชว์มาที่สูบเดิมเลยครับสูบ1กับสูบ3เนาะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนคอยแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับ